สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะ ยามเย็นค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลย เดี๋ยววันนี้หนูพาชมต้นแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าต้นไหนมีลูกแบ่งนะคะ หนูก็จะแจ้งต้นลูกไว้นะคะ ว่ามีไซส์ไหนแบ่งราคาเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนสามารถโทรหาหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ก็สามารถโทรได้ตลอดเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถสั่งทั้งแบบโอนแล้วก็แบบปลายทางได้นะคะ แบบปลายทางก็คือไป พี่ๆรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมา 30 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่ต้นก็ 30 บาทนะคะ ไม่มีขั้นต่ำแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะเผื่อใครอยากลอง1ต้นก่อนก็สามารถสั่งได้นะคะ กี่ต้นก็ได้ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลย นี่มาเปิดต้นแรกนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ไม่ได้มาชมนาน อันนี้เป็นลูกไม้สีออกชมพูนะคะ ใบใหญ่นะคะ สีหวานมากนี่ค่ะ นี่แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นเขาไม้แก้วนะคะ เขาไม้แก้วตอนนี้ยังมีลูกแบ่งนะคะ อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่เขาไม้แก้วนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ไก่ใบหยักๆนะคะ ลูกไม้ตัวนี้เขาจะ หยักๆแล้วก็กัดสีชมพูนะคะ นี่ข้างกันมานี่จะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคากระถาง4นิ้ว80 บาทนะคะ บางใหญ่หน้าชมพูนะคะ ตัวนี้น่าจะออกหวานๆนี่ด้านนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ อันนี้จะไก่อมรินทร์นะด้านขวามือ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอกนะคะ เป็นหอกสตะโลหะนะคะ เวลาโตเนี่ยค่ะ เขาจะกัดสีได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับหอกสตะโลหะกัดออกส้มๆแดงๆนะคะ ก็จะมีลูกแบ่งด้วยนะคะ อยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ หอกสตะโลหะ ด้านล่างนี่จะเป็นนางมัสซีนะคะ แต่สีเขาจะ drop ลงไปนิดนึงแล้วค่ะ มันอยู่ใต้เขานะคะ นี่นางมัสซีนะคะ ก็ต้นตอนเด็กๆจะออกเขียวหน่อยนะคะ ก็จะมีแบ่ง 90 นะคะ เวลาโตก็จะกัดมาเรื่อยๆค่ะนางมัสซี นี่อันนี้จะมี ซาก พวกขี้หนอนนิดนึงนะคะ ตัวนี้นี่อันนี้มีชื่อว่าวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ใครสนใจตอนนี้มีลูกแบ่งแล้วนะคะ เป็นไม้เก่าขอบใบจะผิวๆในกัดแดงนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เรืองพระนารายณ์เป็นไม้กัดสีใบแข็งนะคะ ตัวนี้สังเกตจากใบล่างตอนเด็กๆจะเป็นพื้นเขียวแล้วก็เม็ดชมพูมานะคะ แต่พอโตขึ้น อันนี้ก็จะมีกัดพื้นชมพูลวดลายใบสวยนะคะ เหมือนลายไทยอะค่ะ ตัวนี้ นี่ใบแข็งนะคะ ทรงใบนี่คือเขาจะเป็นของเขาเองนะคะ บางวันบางอันก็ พิ้วด้วยนะคะ เรืองพระนารายณ์ตอนนี้มี4นิ้วแบ่งนะคะไซส์4นิ้วคือไซส์ ยังไม่กัด พื้นชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีประมาณนี้มาก่อน ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชม4นิ้วอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาชมต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนแม่พันธุ์นะคะ จะเสียงดังนิดนึงเพราะสวนตรงนี้จะอยู่ติดถนนนะคะสวนฝั่ง ข้างตรงข้ามบ้านนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า สีสวยมากนะคะสบายนางฟ้า อันนี้ก็จะมีแบ่งนะคะใครสนใจมีแบ่งกระถาง4นิ้ว100 บาท เดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะคะไซส์ที่แบ่งก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ4นิ้ว อันนี้พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีสวยมากเลยนะคะพรมฤาษีเนี่ยตอนเด็กๆเขาจะยังไม่มีเม็ดแบบนี้นะคะ จะเป็นเขียวป้ายมาเฉยๆนะคะ แต่พอโตเม็ดจะขึ้นนะคะพรมฤาษีสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือก้านแดงนะคะใครสนใจก็จะมีแบ่งด้วยนะคะพรมฤาษี4นิ้วจะอยู่ที่60 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมลูกอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนบรรดาแม่พันธุ์นะคะอันนี้ก็นางมัสซีนะคะ นี่อันนี้ลูกไม้นะคะ ไม้เมล็ดค่ะตัวนี้ กัดสีมาแล้วนะคะ ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดนี่ก็จะมีสีสันแตกต่างกันออกไปนะคะ ได้ลุ้นดีนะคะอันนี้ก็ผสมมาจากดอกอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นแสงกัลปพฤกษ์นะคะ แสงกัลปพฤกษ์ตอนนี้กำลังแย่งกันออกดอกเลย แต่ว่าไม่ได้ผสมไปแล้ว2ดอกนะคะ แสงกัลปพฤกษ์นะคะ ก็จะมีแบ่งไซส์4นิ้วนะคะ ตอนเด็กจะยังไม่กัดเส้นใบชัดนะคะ จะออกพื้นเขียวๆมาก่อนนะคะ มีแบ่งอยู่ที่60 บาทนะคะสำหรับแสงกัลปพฤกษ์ยังไงเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ตัวใบใหญ่มากนี่ค่ะ มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองนี่ สีแบบออกส้มๆแดงๆนะคะ เวลากัดนี่กัดสวยมาก แล้วก็เป็นทรงใบยาวใบกว้างๆนะคะสำหรับมนเทียนทอง ใครสนใจจะมี4นิ้วนะคะ ก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้ว มีออกส้มๆบ้างแล้วนะคะ อยู่ที่ต้นละเอาไป90 บาทนะคะสำหรับมนเทียนทอง นี่อันนี้ข้างกันจะเป็น นะคะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะ เวลาตอนเด็กจะเป็นสีมืดๆนะคะ อันนี้คือทวีราบหน้าม่วงนะคะ จะมีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะ ก็ตอนเด็กเขาจะยังไม่มีสีชมพูขึ้นนะคะ จะเป็นสีออกม่วงเข้มก่อนนะคะ ม่วงแบบ ม่วงเหลือบเขียวอะค่ะ เดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพ นี่อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ อันนี้มีชื่อว่าสะเก็ดดาวนะคะสะเก็ดดาว มันย้อนแสงนิดนึงนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีเม็ดชมพูบนพื้นใบนะคะ อันนี้จะเป็นมหาราชานะคะ มหาราชาเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่กัดแดงๆนะคะ แต่ถ้ามหาราชจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ต่างกันเลย อันนี้มหาราชาไม้เก่าด้วยนะคะ มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคาเป็นหัวนะคะ มีไม้หัวแบ่งหัวละ50 บาทนะคะ น่าจะเหลืออีกประมาณ1ต้นนะคะ ต่อไปนะคะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร มันมีแดดเข้ามานิดนึงนะคะ แก้วมังกร อันนี้จะเป็นไม้เปิดนะคะ ใบไทยใบใหญ่นะคะ แก้วมังกร ใครสนใจ4นิ้วจะอยู่ที่50 บาทนะคะ แก้วมังกรเนี่ยค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐี กัดได้อีกนะคะ เขาจะกัดแดงเลยนะคะ พื้นใบ ตอนเด็กๆสีแบบนี้ค่ะ สีออกเขียวๆนะคะทรัพย์เศรษฐี นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาตอนนี้ก็มีไซส์เล็กแบ่ง35 บาทนะคะ นางสุชาดา ออกแบบเปิดๆนะคะสนางสุชาดา นี่โอ้โหใบเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่อันนี้ศิลาเพชรนะคะ อันนี้ก็ไม้เหลืองนะคะ ไม้เหลืองก็อยู่นอกตู้ได้นะคะสำหรับไม้เหลืองก็มันจะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เหมือนไม้ทั่วไปนะคะ หนูก็ใส่รางไว้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนู้นก็มีค่ะไม้เหลืองกลางจอนะคะ บนสวรรค์นะคะ แต่อันนี้สีมันจะออกเขียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดมันไม่มานะคะเนี่ยค่ะ สีซีดไปหน่อยเลยนะคะมนสวรรค์เขาจะออกพื้นน้ำตาลนะคะ ก็จะมีแบ่ง4นิ้วอยู่ที่35 บาทนะคะเขาจะออกน้ำตาลกว่านี้นะคะใจที่แบ่ง ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ไก่เจ้าเล่ห์จะมี4นิ้วแบ่ง35 บาทนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์จะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะไซส์ที่แบ่งเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะนี่อันนี้ชายชนนะคะ ชายชนตอนนี้จะมีแต่ไซส์4นิ้วไซส์เล็กแบ่งนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกทีนึงนี่ หนุมานออกศึกนะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นสีสองลักหมดเลยนะคะ สีออกชมพูหวานๆสำหรับหนุมานออกศึกนะคะใครสนใจตอนนี้มีต้นลูกแบ่งนะคะหนุมานออกศึกจะเป็น มีหัวแล้วนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ อยู่ที่ราคา70 บาทนะคะหนุมานออกศึกค่ะ ไซส์เล็กเดี๋ยวเช็คให้นะคะสำหรับไซส์50แต่ตอนนี้หนูเห็นเป็นไม้หัวนะคะเผื่อใครสนใจ ไม้หัวก็จะเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหัวแล้วกำแพงแสนนะคะ ราคา35 บาทนะคะสำหรับกำแพงแสน นี่เขาจะออกเป็นไม้เปิดนะคะ ตัวนี้นี่แล้วก็อันนี้นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาตับพุทธประวัตินะคะ ให้ไป35 บาทนะคะ นางสุชาดา หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรต้นละ60 บาทนะคะ อันนี้ก็จะกัดแดงมาแล้วด้วยนะคะ หัวใจมังกรไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆ4 นิ้วรากทะลุแล้วนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาไป130 บาทนะคะ ตัวนี้มณีล้อมเพชรหน้าสวยๆเลย อันนี้จะเป็นตับสามก๊กนะคะ มีชื่อว่าเป่าบุญจินนะคะ เป่าบุญจินต้นละ100 บาทนะคะ เป่าบุญจินค่ะ อันนี้นะคะ เทวกรรมลังรักนะคะ เทวกรรมลังรัก อันนี้เป็นแบบด่างนะคะ โตเขาจะกัดเป็นพื้นแดงมาด้วยนะคะ ทั้งด่างทั้งแดงนะคะ ถ้าตัวไหนเป็นแบบด่างนะคะ แต่ที่ไม่ด่างก็กัดค่ะ กัดแดงทุกอันนะคะ ขออยู่ที่ราคาเทวกรรมลังรักเอาไป100 บาทนะคะ อันนี้ไก่เมลีนะคะ ไก่เมลีไซส์4 นิ้วนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่เมลีหน้าชมพูชมพูนะคะ นี่ชายชนไซส์4 นิ้วนะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ เป็นฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่60 บาทนะคะ นี่อันนี้เทวกรรมลังรักก็ป้ายสวยค่ะ ต้นละ100เหมือนกันนะคะ อันนี้ขอเป็นเทวกรรมลังรักหมายเลข2ละกันนี่อันนี้อัปเดตไม้เหลืองในชมพูให้นะคะ ตัวนี้จะมีเม็ดด้วยนะคะ ตอนนี้ฟอร์มประมาณ2ใบนะคะ ใครสนใจก็ยังสามารถสั่งได้นะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ แต่ว่าใบเขายังน้อยอยู่รากทะลุแล้วค่ะ อันนี้ขออยู่ที่120นะคะเผื่อใครอยากได้ไม้เหลืองนะคะ เป็นเหลืองในชมพูตัวนี้ค่ะ อันนี้หวานใจนะคะ หวานใจต้นละ90 บาทนะคะสำหรับหวานใจนี่เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้นแล้วก็สีจะออกโทนชมพูนะคะ มีเม็ดด้วยนะคะนี่ เห็นชัดไหมคะ เม็ดออกแดงๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้แสงกันลาประพฤกษ์นะคะไซส์4 นิ้วนะคะ ขออยู่ที่60 บาท ตอนเด็กเขาจะยังกระดูกไม่ชัดนะคะ ตัวนี้มนกิตติยานะคะ มนกิตติยาโทนออกเข้มๆนะคะ ไม้ใบยาว เริ่มกัดลายแล้วด้วยนะคะ มนกิตติยาให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ มนกิตติยา ไม้เก่านะคะ นี่ลูกไม้เปิดชมพูนะคะ สวยไปอีกแบบ นี่นะคะ อันนี้ขอเป็นรหัส A66 นะคะ A66 ให้ไปราคาต้นละ60 บาทนะคะ A66 ค่ะ นี้วังสำราญนะคะ วังสำราญหน้านี้กัดสวยมากนะคะ ใครสนใจอันนี้เป็นไม้ด่างค่ะ วังสำราญขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไป100 บาทนะคะ วังสำราญ อันนี้มนสวรรค์นะคะ ต้นละ35 บาทนะคะ มนสวรรค์นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ เม็ดขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีเม็ดสองสีบนพื้นใบ พระยาจักรีนะคะพระยาจักรี อันนี้เดี๋ยวหนูพาไปชมแม่นะคะ วันนั้นหนูลืมพาไปนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ100 บาท พระยาจักรี วันนี้มีมาแบ่งประมาณ2ต้น3ต้นได้นะคะ เดี๋ยวหนูดูเช็คให้นะคะฟอร์มประมาณ3ใบค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีไซส์นี้อยู่ขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีนะคะ ด่างมาแล้วค่ะตัวนี้ หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชใครสนใจสั่งได้นะคะ ตอนนี้มีแบ่งต้นลูกแล้วนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ หมอยอดเดชใบแข็งนะคะ ตัวนี้หูจะเกยๆกันนี่ค่ะ อันนี้ก็มนเทียนทองเหมือนกันนะคะ สวยมาก ใบมันจะเป็นพุ่มๆนะคะ โทนออกแบบส้มๆหน่อยนะคะ ส้มๆแดงๆอันนี้ไก่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ น่าจะส้มๆแต่ไก่ฝรั่งเขาจะมีเม็ดแทรกมาอีกนะคะ เม็ดออกขาวๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกค่ะ ต้นละ50นะคะ นี่อันนี้ลูกไม้ กุมม่วงนะคะ นี่ค่ะอันนี้พญาจักรีนะคะ ต้นแม่เขานะคะกำลังฟูสวยเลยนะคะพญาจักรีวันนี้มีแบ่งต้นลูกนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ นี่อันนี้นางรากสดนะคะ ตับนางสงกรานต์นางรากสด อันนี้ก็จะเป็นสาวโพธารามนะคะเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนเด็กเขาจะขาวนะคะ เวลาลูกแทงหน่อมานะคะ ก็จะตอนเด็กจะเขียวนะคะ โตจะขาว แทงหน่อมาก็จะเขียวมาก่อนแล้วค่อยๆกัดมานะคะ สาวโพธาราม เพชรสีนินนะคะ หรือลูกไม้ดำของพ่อนั่นเอง ใบแข็งใบสวยนะคะ อันนี้เหมาะกับการเลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้ก็เท้าฮีรันนะคะ เท้าฮีรันพนาศูนย์ นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่งนะคะ เท้าฮีรันพนาศูนย์4 นิ้วจะอยู่100 บาทนะคะโอ้อันนี้กำลังสวยเลยนี่ค่ะ ขวามือนี่จะเป็น นกวายุพักนะคะ นกวายุพักส่วนด้านซ้ายมานี่ก็จะเป็นไก่เมรีนะคะ ไก่เมรี น่าสวยนะคะ ไก่เมรีมีแบ่ง50นะคะ นกวายุพักก็ยังมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาท เช่นเดียวกันจะเป็นไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะ ที่มีแบ่ง วันนี้ก็เดินพามาชมต้นแม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น เขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ เขื่อนสิริกิติ์สวยมาก ในชมพูนะคะ แล้วก็ขอบๆเนี่ยเขาจะกัดออกเปิดเขียวนะคะ เขื่อนสิริกิติ์มีแบ่ง50 บาทนะคะ มีอยู่ประมาณ2ต้นนะคะ ต้นลูกที่พอมีแบ่งตอนนี้เหลือ2ต้นค่ะ นี้เท้ามหาพลนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ตับเดียวกับเท้าฮิรันเท้าจันทชนนะคะ ใครสนใจนะคะ เท้ามหาพลให้ไปต้นละ100 บาท ไม้เก่าหายากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ นี่อันนี้ไผ่สวยค่ะ ไผ่เหลือบนะคะ ใครสนใจไผ่ตัวนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ ใบไผ่เหลือบค่ะ สุวรรณภูมินะคะ นี่สุวรรณภูมิจะเป็นใบแดงเงานะคะ ต้นละ50 บาท เป็นไม้เก่านะคะ สุวรรณภูมิ เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์อันนี้ก็จะเป็นพื้นออกเขียวจุดชมพูนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ เรืองพระนารายณ์ค่ะ ม่วงมหาการนะคะ ต้นละ 90 บาทนะคะสำหรับม่วงมหาการ อันนี้ออกพื้นเข้มๆนะคะ แล้วก็จุดชมพู อันนี้มณีเมธานะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะมณีเมธานี่เดี๋ยวเขากัดชมพูนะคะทรงใบสวยมาแต่เด็กเลย ต่อไปองค์หญิงธัญฉัตรนะคะไซส์4นิ้ว อันนี้ทรงใบจะออกทรงใบรีๆหน่อยนะคะ กัดแดงมาแต่เด็กนะคะ ขอบเขียว ขออยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาทนะคะมณีเมธาเอ้ย อันนี้องค์หญิงธัญฉัตรค่ะ เทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์ต้นละ 50 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เมื่อเช้าพาไปชมมารอบนึงแล้วนะคะ เป็นไม้ที่กัดชมพูนะคะสำหรับเทพอมรินทร์นี่ค่ะ เริ่มชมพูมานิดหน่อยนะคะ นี่อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ตับวีรชน ให้ไปต้นละ 60 บาทนะคะ นายจันหนวดเขี้ยวค่ะ นี่อันนี้ก็นายทองเหม็นนะคะ ต้นละ 50 บาท นายทองเหม็นก็ใบผิวๆนะคะ ออกเขียวแดงนะคะ มี2โทนในใบนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาท เป็นไม้ป้ายนะคะ องค์หญิงทอฝันนี่ค่ะอันนี้ขุนสันนะคะ ขุนสันต้นละเอาไป 100 บาทนะคะ ขุนสันเป็นไม้เก่าหายากนะคะ ตัวนี้จำนวนไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะนี่นะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะสำหรับขุนสันนะคะ แต่ว่าต้นลูกกำลังทยอยออกอยู่ค่ะตัวนี้ สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์ตับพุทธประวัตินะคะ ตัวนี้เขาจะกัดชมพูสีออกแบบ สีชมพูชมพูนะคะ เวลาโตขึ้น แต่ตอนเด็กจะออกพื้นเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงใบโพนะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ 50 นะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะนี่นะคะเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์เขาก็จะออกในชมพูขอบออกขาวเปอะเขียวนะคะ มีราชพฤกษ์มาแบ่ง1ต้นนะคะ ขออยู่ที่ 35 บาท เหมือนจะมี2ต้นในกระถางด้วยนะคะ ราชพฤกษ์ค่ะนี่อันนี้มัคควานรังสรรค์นะคะมัคควานรังสรรค์สวยมาก ตอนนี้มีแบ่งนะคะไซส์ที่แบ่งอยู่ 4 นิ้วนะคะ กระถาง 4 นิ้วก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะคะนี่อันนี้พาชมแม่พันธุ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานชื่นชื่นบานนะคะ ชื่อจะสลับหน้าสลับหลังกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นบานชื่นนะคะ จะเป็นไม้ป้ายนะคะ แต่ว่าถ้าชื่นบานก็จะสีชมพูทั้งใบแบบนี้นะคะ อันนี้ราตรีประดับดาวนะคะ ราตรีประดับดาว ไม้ใบใหญ่ค่ะตัวนี้ แล้วก็แดงๆนี่จะเป็นสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตร ตอนเด็กเขียวเดี๋ยวหนูเอาลูกให้ดูค่ะ อันนี้เป็นไก่ทองนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบเปิดเขียวมาด้วยนะคะ มันจะแผงเพราะปกติแล้วไก่ทองเขาจะกัดแดงเฉยๆนะคะ ยักษ์นะคะ กูเปรัน ยักษ์กูเปรันมีแบ่งนะคะ ต้นละ 70 บาท ตอนเด็กๆจะเป็นพื้นเขียวนะคะ ไม้พวกตับยักษ์ ตับรามเกียรติ์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ที่เป็นพวกเขียวตอนเด็กเนี่ยโตกัดจุดนะคะ จะแบบ มาจากเขียวก่อนนะคะ นางกิรินีเทวีค่ะอันนี้มีแบ่ง35 บาทนะคะนางกิรินีเทวี อันนี้ก็สีแจ่มมาแต่ไกลเลยมหาชัยนะคะมหาชัยป้ายเข้มๆสวยๆนะคะตัวนี้จะมีไม้หัวแบ่งนะคะหัวละ200 บาทนะคะสำหรับมหาชัยเผื่อใครอยากได้ไม้หัวไม้หัวก็คือข้อดีมันกัดเต็มแล้วนะคะตัวนี้แล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้คือล้อกำแพงจะมีแค่ แถวเดียวนะคะ อันนี้ซับทวีคูณอันนี้พญาราชสีห์นะคะต้นละ80 บาทนะคะพญาราชสีห์ค่ะโพแก้วนะคะโพแก้วต้นละ100 บาทนะคะสำหรับโพแก้วอันนี้เดี๋ยวโตจะกัดออกชมพูชมพูนะคะโชค2ชั้นนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ40 บาทนะคะโชค2ชั้นนะคะสายพระเนตรตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะจะยังไม่กัดสีนะคะพอโตค่ะค่อยๆกัดมาเรื่อยนะคะก็จะกัดออกแดงอันนี้ยักษ์ปักหลันนะคะต้นละ50 บาทนะคะสายนี้ยักษ์ปักหลันค่ะนี่อันนี้เท้ารำไพนะคะอันนี้จะป้ายน้อยนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป50 บาทนะคะเท้ารำไพเป็นไม้ป้ายค่ะป้ายชมพูนะคะตัวนี้อันนี้ก็มีป้ายมานะคะแต่เขาป้ายไม่เยอะนะคะตัวนี้นะคะมันเป็นช่วงค่ะบางทีก็จะป้ายเยอะบางทีก็จะป้ายน้อยนะคะอย่างนี้หนูผ่ามาแม่ป้ายเยอะมากนะคะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขอ60 บาทใครรับเพชรเจ็ดสี60ก็บอก60ได้นะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็เปิดด่างมาแล้วด้วยนี่ใบกลมม่องเลยนะคะเรียกทรัพย์นะคะเนี่ยค่ะอันนี้วันเสาร์นะคะอันนี้เป็นจอมที่พ่อเขาเอามาใส่ไว้นะคะ เขาจะเป็นใบออกแบบน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะวันเสาร์ นี่ค่ะก็อันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกตัวหน้าแท้เขานะคะก็จะสีแบบนี้เลยนะคะ นี้เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ให้ไปต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเมืองใหม่สีสวยนะคะตัวนี้เป็นไม้ใบกลมค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของที่สวนเองอันนี้เป็นชมพูกระดูกดำนะคะตอนเด็กกระดูกจะยังไม่ชัดแต่ว่าโตกระดูกจะชัดขึ้นนะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะชมพูกระดูกดำตอนนี้มีแบ่งไซส์เล็กเพิ่งออกนะคะก็จะมี100 บาทกับ150 บาทนะคะโตมาหน่อยต่างกันที่ไซส์นะคะแต่อยู่ในกระถาง4 นิ้วเท่ากันเลยนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะตัวนี้อาจจะมีตั้งชื่อในอนาคตค่ะ นี่นะคะ พระยาขอมนะคะพญาขอมอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะพญาขอมหรือว่าบางท่านเรียกขอมดำนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นละ60 บาทนะคะเศรษฐีสุพรรณนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาชอบแสงนะคะ นางสวาหะนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่ 60 บาทนะคะ สีเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับนางสวาหะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ต้นละ 100 บาทเป็นไม้ป้ายแดงนะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์อันนี้เพชรมอดินแดงนะคะ เพชรมอดินแดง เป็นไม้ที่ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาท เพชรมอดินแดงค่ะตาละแม่จันทานะคะ ไซส์4นิ้วยังมีแบ่งอยู่นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนี่ค่ะ ขออยู่ที่ต้นละ 40 บาทนะคะตาละแม่จันทานี่อันนี้เป็นพรมฤาษีนะคะ 60 บาทนะคะพรมฤาษีตอนเด็กเนี่ยค่ะ ยังไม่มีจุดนะคะ อันนี้เพชรมณีนะคะ นี่กัดปุ๊บเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตอนเด็กนะคะก็จะสีเขียวนะคะ ใช้เวลากัดอยู่พอสมควรเลย เพราะว่าเขามาจากไม้ที่เป็นสีเขียวล้วนนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์หมดเลยนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์จะอยู่ที่ต้นละ 35 บาทนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์กัดหน้าแล้วด้วยนะคะอันนี้จะเป็นจังหวัดระนองนะคะระนองใบกลมออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ มีเม็ดด้วยนะคะ กระจายทั่วใบเลย จังหวัดระนองนะคะ เนี่ยค่ะเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์นะคะราหูอมจันทร์มีหูใต้ใบด้วยนะคะ พื้นจะออกเข้มๆนะคะ แล้วก็อันนี้แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรนี่ ถ้าเต็มที่ก็บางใบก็จะเข้มได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ เริ่มมีออกแล้วฟอร์มกระถาง 4 นิ้วนะคะนี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ